สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H A I นะครับ ก็วันนี้พามาดูสามอาหารแปลกนะครับ อยู่ที่ร้านอาหารบ้านนายนะครับ เป็นร้านอาหารเล็กๆ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟสวนดุสิตนะครับ เอ้ยไม่ใช่ สถานีรถไฟสามเสนต้องขออภัยครับสถานีรถไฟสามเสนก็อยู่ตรงนั้น อันนี้อันแรกเป็นแตงโมแตงโมปลาย่างนะครับ ก็เป็นแตงโมแล้วก็โรยเหมือนกับที่เขาโรยข้าวเหนียวหน้าปลาย่างนะครับ ก็เป็นปลาย่างมีเป็นปนกับน้ำตาลมาอะไรอย่างนั้นนะครับ ปรุงรสมา แล้วก็โรยเป็นแตงโม ก็รสชาติปลาแรมปลาแรมแปลกๆนะครับ แล้วก็มีอาหารว่างอีกอย่างนี่ครับ เป็นม้าฮ่อ ก็เป็นคล้ายๆหมูสับกับถั่วกับอะไรเงี้ย แล้วแต่สูตรนะครับ บางสูตรก็ไม่มีหมู ผัดปรุงรสแล้วก็มาวางไว้บนกับชิ้นผลไม้ที่เป็นผลไม้ประมาณรสเปรี้ยวอย่างส้มอะไรเงี้ย ผมก็ลองทานดูครับ ผมรู้สึกอันนี้มันส้มอาจจะหวานไปนิด มันจะต้องแบบออกเปรี้ยวกว่านี้หน่อยนะครับ ถึงจะเข้ากว่านี้นะครับ เห็นว่าบางทีเนี่ยใช้สับปะรดทานก็ได้ผมผมก็ไม่ลองไม่เคยลองทานดูนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอาหารว่างที่สาบสูญไปแล้ว อันนี้ข้าวพริกกับเกลือนะครับ ผมก็งงอยู่ว่าจะเป็นยังไงก็ห่อมา ก็ร้านนี้ก็จะทำเป็นกิมมิคกิมมิคน่ารักนะครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านหรูแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับนี่ครับออกมานะฮะ ก็เป็นข้าวแล้วก็มีอะไรที่ขลุกขลิกสักอย่างนี่ประมาณแห้งๆนะครับ โปะหน้ามานะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นความคุ้นเคยอย่างที่ผมเคยกินมานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง นี่ครับลองชิมดูละ มันเหมือนกับที่โรยข้าวปักใต้แถวสามจังหวัดเนี่ย แล้วก็ทางภาคใต้ตอนล่างรู้สึกเขาจะเรียกสมันนะ มีสมันปลาสมันกุ้ง มันเหมือนกับที่เอาเนื้อปลาเนี่ยมาปรุงรสกับข้าวไม่ใช่ปรุงรสกับมะพร้าวนะครับ มะพร้าวขูดฝอย แล้วก็ผัดให้มันมันๆใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไป มีพริกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ารสจะไม่ออกเผ็ดมาก เอาไว้โรยข้าวนี่ก็สมัครสมัคคีชิมกันใหญ่ครับว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ครับรสชาติเหมือนสมันนะฮะ สมันเรียกสมันผมไม่รู้ของทางกรุงเทพภาคกลางมีอะไรแบบนี้ไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ข้าวพริกเกลือที่ร้านนี้จะเป็นสุก ผมว่าเป็นข้าว เป็นข้าวคลุกสมันนะครับ ก็อร่อยดีครับไม่คาดฝันว่าจะได้มาเจอที่ ในร้านหรูกลางกรุงเทพครับผมนะฮะ ก็เอาสามอาหารแปลกมาฝากกันครับร้านบ้านนาย ที่แถวสามเสนครับผม สถานีรถไฟ